สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับมาคุยกันเรื่องสบายๆวันอาทิตย์มาคุยกันเรื่อง สายเขี้ยว ในวันนี้ที่จะมาอธิบายให้ฟังนะครับในส่วนนี้ ก็จะเป็นส่วนของกัน นะครับมาดูว่ามีกี่สายพันธุ์อะไรบ้าง ซึ่งจะยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเหมือนกับกาแฟ กาแฟก็จะเป็นหลักๆจริงๆแล้วมันจะมีแค่สองสายพันธุ์เองนะครับก็คือสายพันธุ์โรบัสต้า โรบัสต้าก็จะเป็นในส่วนของ มาพื้นที่ความร้อนชื้นที่ปลูกได้ดีก็คือที่ร้อนชื้น นะครับไม่ระดับน้ำทะเลไม่สูงมากหนักประมาณสองร้อยเมตรจากระดับน้ำน้ำทะเล อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นของโรอาราบิก้าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนที่ปลูกได้ ในพื้นที่ที่สูงจากระดับน้ำทะเล แปดร้อยเมตรขึ้นไป ซึ่งเป็นกาแฟในโซนของเมืองนาวนะครับอันนี้โรบัสต้าจริงๆแต่ตอนนี้มีการผสมสายพันธุ์ไปพันธุ์สายพันธุ์มากันเยอะมาก แต่หลักๆแล้วมันจะมีแค่สองสายพันธุ์ก็คือโรบัสต้าและอาราบิก้า ตอนนี้ก็จะพามาดูในส่วนของ กันนะครับก็คือสายเขี้ยวกัน มาดูกันว่าว่าที่จริงๆแล้วเนี่ยพื้นฐานมันเลยเนี่ยมันจะมีอยู่กี่สายพันธุ์ นะครับมาดูกันเลยตามไปดูกันเลยครับครับ อ่าอันที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ ซาติว่า นะครับซาติว่านี้ก็จะเป็นลักษณะในบ้านเราในเมืองไทย ที่มีกันมากในส่วนของภาคใต้ที่ไปชื่อมาร์กก็จะเป็นในส่วนของตะนาวซีสกังพวกเนี้ย นะครับก็จะมีลักษณะที่เป็นปลายลำต้นสูงกิ่งการแพร่ขยายใบเรียวยาวสีเขียว มีจำนวนมาร์ก มีจำนวนเชคมาร์กตัวนี้ก็จะมี ห้าถึงเจ็ด เชค นะครับหรือบางทีอาจจะไปถึงเก้าเชคเลย นะครับก็จะเป็นใบใบลักษณะใบก็คือใบเรียวใบเรียวยาวเล่ม นะครับปลายใบเล่มแล้วก็ช่วงกลางใบจะเรียวเรียวนะครับมี ห้าเชคมีเจ็ดเชคมั่งเมื่อหรือบางทีอาจจะมีถึงเก้า เก้าส่วนมากก็จะเป็นอีกแบบนึงแต่ก็ตอนนี้ก็คือหลักๆคือมีห้ากับมีเจ็ด นะครับ ที่ปลูกมาร์กนะครับปลูกได้ดีก็ในประเทศแถบอเมริกา นะครับที่อุณหภูมิร้อนชื้น ก็คือในแถว ลุ่มแม่น้ำนะครับหรือก็คือในแถวแถวบ้านเราก็จะตัวนี้จะจะขึ้นได้ดี นะครับก็จะเป็นซาติว่า สรรพคุณก็คือใช้เมล็ดสกัดน้ำมัน ก็อย่างที่เขาพูดกันนะครับในมีจะมี ค่า ที เอช ซี ค่า ซี บี ดี ต่างๆนะครับรายละเอียดตรงนี้เดี๋ยวมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้สายผัดเล็กอีกหนึ่งเดี๋ยวอันนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงภาพให้ดูว่าลักษณะของ ซาติว่าเนี้ยเป็นอย่างไร